ซ้ำที่เดิมสักหนึ่งทีครับ อีกครับนี้ไม่ค่อยสวยครับ ไม่อยู่ครับ โอ้โห มันเฝ้าอยู่แล้วครับไอช่อนคัดไซส์ครับ กัดไม่โดนครับช็อตนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ปากท่อครับตรงเนี้ยหลุมเนี้ยสุดยอดครับ ดูมันจะซ้ำไหม ยังไม่ซ้ำครับยังไม่ซ้ำ เรียบร้อยครับ โดนจนได้ นี่ไซส์ใหญ่อยู่นี่ครับ โอ้โหชัดครับช็อตตี โอ้โหยังไม่ทันเข้าเลยครับเต็มหัวครับ เต็มหัว โอ้โห